นักวิเคราะห์อดีต CIA นะครับออกมาฟันฉับเลยว่าคุณโจไบเดนเนี่ยดำเนินเดินเกมผิดในสงครามยูเครนครับทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับสร้างวิกฤตสู่อเมริกาและก็นาโตอีกด้วยทำให้จีนกับทางรัสเซียจับมือกันรวมถึงได้พรรคพวกใหม่อีกเพียบเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของการเดินเกมนะครับของคุณโจไบเดนนะกับสร้างสงครามยูเครนนะครับทำให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้เลยครับโดยมุมมองนี้นะครับมาจากคุณเจมส์ริการ์ดครับซึ่งเป็นอดีต CIA และก็เจ้าของหนังสือชื่อว่า The Currency War นะครับโดยเขาได้ออกมาบอกด้วยว่าการเดินเกมของคุณโจไบเดนในสงครามยูเครนเนี่ยนะครับสร้างวิกฤตนะมาถึงทางอเมริกาและก็ทางนาโตอีกด้วยครับโดยเขาเนี่ยนะครับบอกว่าอเมริกาเนี่ยกำลังไปเล่นเกมที่ไม่จำเป็นในยูเครนนะครับคือยูเครนเนี่ยนะไม่ได้มี Impact ไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรกับอเมริกาและก็นาโต้มากขนาดนั้นนะครับแต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสงครามจริงๆที่เกิดขึ้นกับทางรัสเซียคือรัสเซียจะไม่ยอมให้ใครนะครับมาตั้งกองทัพหรือไม่ยอมยกยูเครนให้กับใครเพราะมันจ่อหน้าปากทางเข้าประตูเขามากเกินไปดังนั้นพอเดินเกมไปฝั่งของยูเครนปุ๊บเนี่ยรัสเซียเองก็ต้อง action react ออกมาอย่างที่เห็นก็คือออกมาบุกออกมาโจมตีจนทำให้เกิดการคว่ำบาตรครั้งใหญ่นะครับรวมถึงโลกเนี่ยเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันอย่างที่เห็นครับมีคำพูดหนึ่งของคุณเฮนรี่คิสซิงเจอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของทางสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังมหาดีลมากมายบนโลกใบนี้รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษาของคณะรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยอีกด้วยนะครับโดยเขาออกมาบอกว่าการที่มีการเดินเกมแบบนี้เนี่ยเป็นการเร่งนะครับให้ทางรัสเซียกับจีนเนี่ยจับกันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นซึ่งนี่เป็นภัยที่น่ากลัวครับคือถ้าหากเรามองเรื่องของมหาอำนาจนะครับทั้ง3เนี่ยก็ได้แก่อเมริกานะครับรัสเซียแล้วก็จีนถูกไหมฮะเหมือนกับเป็น3ก๊กก็ว่าได้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยราว50 ปีที่แล้วนะครับที่คุณเฮนรี่คิสซิงเจอร์เนี่ยนะทำการดีลกับทางคุณเหมาเจ๋อตุงนะครับก็เป็นการเยือนจีนของอเมริกาเนี่ยครั้งสำคัญในโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่คุณริชาร์ดนิกสันเนี่ยไปจับมือคุณเหมาเจ๋อตุงนะทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นตัวกลางในการคานอำนาจรัสเซียในระยะเวลานั้นครับตอนนี้คุณเฮนรี่คิสซิงเจอร์ก็จะบอกว่าถ้าคุณเนี่ยทำให้สองขั้วนี้เนี่ยที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยจับกันได้มากขึ้นนะครับถ้าเราไปรบกับ2ทีมนี้จับมือกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากๆและแน่นอนว่าสงครามการคว่ำบาตรครั้งสำคัญครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นนะครับให้ทางจีนเนี่ยจับมือกับรัสเซียหนาแน่นเหนียวแน่นขึ้นอีกด้วยความจริงนะก่อนหน้านี้นะครับที่จะมาเรื่องของสงครามยูเครนหรือแถบของยุโรปตะวันออกเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งที่ทางตะวันออกกลางเนี่ยก่อนนะครับอย่างเช่นในฝั่งของซีเรียสงครามตัวแทน ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำในสมรภูมิหลาย ๆ อย่างเช่นทางซีเรียนะครับไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลซีเรียที่ back โดยอิหร่านและก็ทางรัสเซียได้นั่นเองรวมถึงการถอนทัพออกจากอัฟกานิสถานนะครับทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยสูญเสียบทบาทสำคัญในตะวันออกกลางพอสมควรดังนั้นพรรคพวกหรือพันธมิตรแถบตะวันออกกลางนี่นะครับก็เริ่มที่จะลังเลนะครับว่าพวกเขาจะถูกทิ้งหรือเปล่าซึ่งอาวุธร้ายแรงก็คือการคว่ำบาตรนะครับก็คือเป็นสิ่งที่นานาชาติเนี่ยค่อนข้างกลัวมากว่าอเมริกาเนี่ยนะครับส่งผลอิทธิพลต่อพวกเขาเยอะทั้งการค้าขายทั้งระบบ dollar system ทั้งเรื่องการ payment ด้วยและตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าไอ้เครื่องมืออันนี้จะทำลายเศรษฐกิจรัสเซียได้ค่อนข้างเละเทะเลยนะครับทั้งเรื่องของการดึงเงินไหลออกนะครับเรื่องของค่าเงินเรื่องของอายัดเงินเนี่ยหลัก 300,000 ล้านดอลลาร์ของธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยก็ว่ากันว่าทำให้รัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจเสียไปกว่า 25% แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับนอกจากรัสเซียเนี่ยยังไม่ได้เจ็บหนักอย่างที่คาดแล้วนะครับแต่ในอีกครั้งกลับกันเนี่ยพันธมิตรอย่างเช่นทางยุโรปเนี่ยนะครับกลับขาดดุลอย่างหนักหน่วงนะฮะรวมถึงเกิดเงินเฟ้อมหาศาลเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างอ่วมเลยทีเดียวแต่สิ่งที่มากกว่านั้นนะครับพวกเขาเริ่มสูญเสียอำนาจในทางตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียเนี่ยที่เป็นพันธมิตรมาอย่างช้านานเนี่ยนะฮะเริ่มไม่ค่อยจะเชื่อฟังแล้วอีกทั้งยังมีท่าทีในการจับมือกับจีนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นมาจากหลังสงครามยูเครนรัสเซียนั่นแหละฮะพอซาอุเริ่มเปลี่ยนทิศทางเนี่ยนะครับทางกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยก็มีการเปลี่ยนทิศทางด้วยนะได้มีการลดกำลังการผลิตนะครับสวนหรือว่าขัดแย้งกับนโยบายของทางสหรัฐอเมริกาที่ต้องการให้เพิ่มกำลังการผลิตโดยคนละขั้วกันเลยก็ต้องยอมรับว่าลูกค้าของพวกเขาเนี่ยอยู่ฝั่งของเอเชียค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะทางจีนแล้วก็อินเดียครับอีกทั้งกลุ่มตะวันออกกลางเช่นทาง UAE เนี่ยนะครับรวมถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะก็ได้รับน้ำมันจากทางรัสเซียราคาถูกเพื่อมาขายต่อในฝั่งของยุโรปอีกด้วยก็เรียกว่าสร้างความไม่พอใจกับทางของสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงคุณโจไบเดนด้วยนะก็เรียกว่ามีการ rethink นะครับหรือว่าพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างทาง US กับซาอุดิอาระเบียครั้งใหญ่เลยทีเดียวและนอกจากท่าทีที่มีการค้าขายแปรพักตร์รวมถึงนโยบายการผลิตพลังงานเนี่ยนะครับที่ไม่สอดคล้องกับทางของชาติมหาอำนาจอเมริกาแล้วนะฮะในฝั่งของความมั่นคงเนี่ยนะครับเห็นชัดเลยว่าทางของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเริ่มหันหน้าเข้าในฝั่งของทางตะวันออกนะครับทั้งเรื่องของรัสเซียทั้งของจีนเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นโดยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเริ่มเข้าทำการเข้าร่วมนะครับกลุ่มที่ชื่อว่าเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นะครับซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามนะจากทาง NATO เลยครับก็ถ้าบอกว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมีกลุ่ม NATO นะที่นำทีมโดยทางสหรัฐอเมริกานะครับอังกฤษแล้วก็ทางของยุโรปเลยนะฝั่งของตะวันออกเนี่ยก็ได้แก่ทางจีนรัสเซียเนี่ยนะครับก็มีการร่วมมือกันทางทหารได้แก่กลุ่ม SCO เซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization หรือว่าองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นั่นเองนะครับแต่ต่างจากทาง NATO นิดหน่อยนะครับคือกลุ่ม SCO เนี่ยเขาจะเน้นการร่วมมือทางด้านการทางเศรษฐกิจการค้าขายด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของการทหารอย่างเดียวนะครับถ้าพูดถึงหนึ่งในพันธมิตรของจีนเนี่ยหลายคนจะนึกถึงอิหร่านนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรที่เรียกว่าถูกคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงนะเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์นั่นเองคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอิหร่านเนี่ยโดดเดี่ยวมากๆเลยนะครับเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจเนี่ยย่ำแย่เลยทีเดียวเพราะถูกคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงนะก็เรียกว่าได้จีนนี่แหละครับที่มาช่วยซื้อน้ำมันเนี่ยถึงแบบพอพยุงไปต่อได้ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในอดีตนี่นะครับเขาก็แบบว่าไม่ได้จากจะเต็มตัวไงในการอุ้มอิหร่านขนาดนั้น เพราะจีนเองก็มีการเกรงใจอเมริกานะครับเนื่องจากว่ามีการซื้อขายค้าขายอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นลูกค้าคนสำคัญเลยทีเดียวแต่ตั้งหลังๆเนี่ยถูกคว่ำบาตรถูก sanction ความสัมพันธ์จีนกับอเมริกาเนี่ยครับดูเหมือนไม่มีจะเสียแล้วล่ะก็เลยมีความชัดเจนในการเข้าหานะครับประเทศที่ถูก sanction เช่นอิหร่านมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีการจับมือกันด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเยือนจีนนะครับจากผู้นำอิบราฮิมไรซีนะซึ่งเป็นการเยือนกรุงปักกิ่งอย่างเป็นทางการในรอบ 20 ปีเลยครับซึ่งหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าอิหร่านกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันในฝั่งของตะวันออกกลางในก่อนหน้านี้แล้วก็ <laughs> นับเวลาเนี่ยหลายปีเลยทีเดียวซึ่งในข้อขัดแย้งนี่นะครับก็คืออิหร่านเนี่ยสนับสนุนกลุ่มกบฏฮูตีนะครับในพื้นที่เยเมนทางตอนใต้ของซาอุดิอาระเบียนั่นเองทำให้ก็สร้างความเสียหายกับซาอุดิอาระเบียไม่น้อยเลยนะครับแต่เห็นได้ชัดว่าพอตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยอิหร่านก็ทำการตกลงว่าจะหยุดส่งอาวุธนะครับให้กับกลุ่มฮูตีครับที่เยเมนนะก็เลยเป็นส่วนสำคัญนะครับในการสร้างสันติภาพขึ้นในภูมิภาคนี้นั่นเองครับและก็แน่นอนนะครับว่าก็เกิดภาพอย่างที่เห็นก็คือทางอิหร่านกับทางซาอุดิอาระเบียมีการจับมือกันนะครับโดยมีจีนเป็นคนกลางนั่นเองครับมีการเปิดสถานทูตซึ่งกันและกันนะครับรวมถึงซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังให้คำมั่นด้วยว่าจะมีการผลักดันให้มีการรายงานข่าวที่มีการดูหมิ่นอิหร่านเนี่ยลดลงอีกด้วยนะฮะซึ่งพอจับมือกันปุ๊บเนี่ยครับค่าเงินอิหร่านเนี่ยเด้งขึ้นมาถึง 12% เลยนะครับซึ่งในฝั่งของชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยครับก็เชื่อนะครับว่าอิทธิพลของจีนเนี่ยแล้วก็รัสเซียนะจะสามารถช่วยเสริมความมั่นคงของพวกเขาได้นะครับก็คือซึ่งก่อนนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้รับบทบาทเป็นผู้คุ้มครองซาอุดิอาระเบียในภูมิภาคนี้อยู่นั่นเองแต่จีนเนี่ยนะคุยทั้งซาอุคุยทั้งอิหร่านเนี่ยมันก็เลยแบบเกิดความมั่นคงขึ้นตรงนี้ขึ้นมานั่นเองครับตอนนั้นเพื่อจะเริ่มเห็นนะครับว่า action ที่มันมีอัตราเร่งเนี่ยนะมันเพิ่งเกิดหลังสงครามยูเครนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เอาจริงๆมันก็มีความสัมพันธ์กันอย่างให้เห็นแล้วล่ะนะครับเช่นทางอิหร่านเนี่ยเขาก็เคยร่วมมือกับทางรัสเซียในสงครามตัวแทนในซีเรียถูกไหมฮะอิหร่านเคยส่งน้ำมันไปให้ทางจีนนะครับแต่ว่าความร่วมมือแบบเชิงองค์กรจับมือกันเหนียวแน่นเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นชัดๆขนาดนี้นะฮะเช่นล่าสุดอิหร่านเนี่ยก็ได้ทำการเข้าร่วมนะครับกับกลุ่ม SCO นะเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization นะครับเหมือนกับทางซาอุดิอาระเบียเลยครับก็ตอกย้ำนะครับว่าในฝั่งของการทหารเนี่ยก็เข้าร่วมกับทางรัสเซียทางจีนโดยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะอาจจะเริ่มมองว่าอาวุธในการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะรัสเซียเนี่ยยังอยู่รอดได้นะครับค้าขายดีขึ้นด้วยได้รับประโยชน์อีกด้วยทำให้พวกประเทศที่แบบยังลังเลในการเลือกฝักเลือกฝ่ายอยู่เนี่ยก็เรียกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงมากกว่านั้นเนี่ยในฝั่งของกลุ่ม BRICS นะครับก็ได้มีการจะดึงซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยเข้าร่วมภายในปีนี้อีกด้วยซึ่งนี้เป็นความร่วมมือนะครับในเชิงของการเงินการธนาคารและก็เศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะก็เรียกว่าทหารเนี่ยก็รบกันไปนะแต่ในฝั่งของการค้าขายหรือสกุลเงินเนี่ยนะครับจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะละทิ้งบทบาทของดอลลาร์ให้น้อยลงนั่นเองครับเห็นได้จากทางบราซิลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาฉะดอลลาร์ตรงๆเลยนะครับแล้วก็พร้อมทำเงินสกุลใหม่นะแล้วก็ผลักดันให้ซื้อขายเนี่ยสกุลเงินของเขาเนี่ยกับสกุลเงินในพันธมิตรในกลุ่มบริกส์อีกด้วยครับอันก็แน่นอนว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยกับรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่นะฮะซึ่งรัสเซียเนี่ยออกตัวแรงก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะผลักดันหยวนเนี่ยในประเทศที่3นะครับเช่นละตินอเมริกา ในเช่นของแอฟริกาแต่นั้นถ้าในฝั่งของอิหร่านตะวันออกกลางเนี่ยมาซื้อขายด้วยหยวนอีกทีนึงเนี่ยนะครับความเข้มแข็งในกลุ่ม BRICS เองก็ตามหรือว่าหยวนเองก็ตามเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นครับและแน่นอนว่าจะลดบทบาทดอลลาร์ภายในตัวครับต่อไปต้องมาดูต่อกันว่านะครับอาวุธที่อเมริกาทางฝั่งตะวันตกเนี่ยจะใช้ในการกดดันต่อไปเนี่ยคืออะไรเพราะว่าการคว่ำบาตรก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลซะแล้วนะครับประเทศยังอยู่ได้มากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ hot war หรือเปล่าก็เป็นเกมที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งว่าจากเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่ากำลังอ่อนแออย่างยิ่งนะครับเรียกว่าไม่พร้อมต่อสงครามใหญ่เลยทีเดียวแต่ก็ยอมรับเป็นอาวุธที่มีไม่ได้มากแล้วของอเมริกาที่ออกมาใช้งัดกับจีนได้ตอนนี้นะครับและนี่คือมุมมองนะครับว่าคุณโจไบเดนเนี่ยนะเดินเกมผิดหรือเปล่าในสงครามยูเครนที่ทำให้ทางกลุ่มขั้วตรงข้ามนะครับจับมือกันเหนียวแน่นยิ่งขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายเนี่ยวิกฤตจะตกถึงทางอเมริกาและก็นาโต้ด้วยครับก็จริงอยู่ถึงว่านาโต้จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นทางโปแลนด์ก็ตามนะแต่ฝั่งตรงข้าม SCO เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหลายประเทศเลยนะครับและอีกทั้งเนี่ยเป็นมิตรเก่าทั้งนั้นนะก็เป็นไงรอดูตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับเพื่อนๆอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเป็น premium content นะครับเกี่ยวกับการลงทุนนะแบบมี research ดังๆมาเล่าสู่กันฟังในห้องเรียนวงในเนี่ยกดสมัครสมาชิกห้องเรียนในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะรวบรวม research เจ๋งๆมานะก็ครอบคลุมเกี่ยวกับทองคำสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหุ้นนะฮะรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าคุณนั่งอยู่ในรถเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะฟัง research ดีๆไปในรถได้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับถือได้นานกว่าก็รวยก่อนขอบคุณทุกคนที่มาจบจากคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุดเศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.